หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ค่ะ เปิดโครงการงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง และงานซ่อมทางผิวจราจรลาดยางแบบเคปซิล ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม พร้อมด้วยนายอภินันท์สุวรรณโคนายอำเภอเชียงคาน เปิดโครงการงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง สี่ เมตร ระยะทาง สองจุดสาม กิโลเมตร บ้านพรหมานุสรณ์หมู่ที่ เก้า ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และโครงการงานซ่อมทางผิวจราจรลาดยางแบบเคปซิล กว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร บ้านห้วยพอด หมู่ที่ ห้า ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยมีส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชน ชาวตำบลธาตุร่วมกิจกรรม
สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าว ให้ได้รับความสะดวกสบายในการสัญจรมากขึ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากพื้นผิวจราจรที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรในชีวิตประจำวันนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนและก็ช่วงเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นจากนั้นนะครับทางผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม เนี่ยแล้วก็ทางนายอำเภอเชียงคานพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการโครงการขุดสระเก็บน้ำในไร่นาที่บ้านพรหมานุสรณ์หมู่ที่ เก้า ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน เพื่อใช้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ